ทรงปฏิบัติสมาธิบำเพ็ญภาวนา อันเป็นกิจของนักบวช ดังที่ฤาษีทั้งหลายกระทำกันพระเจ้าค่ะ พระชาลีราชกุมาร กราบทูลถึงความที่พระชนนี มีความทุกข์ยากอย่างนี้แล้ว เมื่อจะทูลท้วงพระอัยกา ที่เคยสั่งให้ขับพระชนกชนนีของพระองค์ไปอยู่ป่า จึงตรัสว่า โลกทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลก ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ ผู้เป็นพ่อแม่ทั้งหลาย แต่เสด็จปู่พระอัยกาของหม่อมฉันทั้งสอง คงไม่เกิดความรักความเสน่หาใดๆ ในพระโอรสเป็นแน่ทีเดียว จึงได้โปรดให้ขับพระราชบิดาของหม่อมฉัน ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์ ไปลำบากอยู่ในป่าเช่นนั้น พระเจ้าสนชัย ทรงรู้สึกสำนึกผิด ในการตัดสินพระทัยของพระองค์ที่ผ่านมา เมื่อจะชี้โทษของพระองค์จึงตรัสตอบไปว่า ดูก่อนหลานรัก เจ้าน่ะช่างกล่าววาจาออกมาได้จริงแท้ทีเดียว การที่ปู่ให้ขับไล่พระบิดาของเจ้า ผู้ไม่มีโทษใดๆ ก็เพราะถ้อยคำของชาวสีพีนั้น ย่อมชื่อว่าปู่ ได้กระทำกรรมอันชั่วช้า ทำลายความเจริญรุ่งเรืองแก่พวกเจ้า ดังนั้น เพื่อเป็นการไถ่โทษในสิ่งที่ปู่ได้กระทำลงไป สิ่งใดๆของปู่ที่อยู่ในนครนี้ก็ดี ทรัพย์สมบัติและพืชพันธุ์ธัญชาติโภชนาหารที่มีอยู่ก็ดี ปู่ขอยกให้แก่พระบิดาของเจ้าทั้งสิ้น ขอให้พระเวสสันดร จงมาเป็นราชาปกครองในสีพีรัฐเถิด พระชาลีราชกุมารกราบทูลว่า ข้าแต่เสด็จปู่ พระชนกของหม่อมฉัน คงจะไม่เสด็จมาเป็นพระราชาของชาวสีพี เพียงพระถ้อยคำของหม่อมฉันหรอก ขอพระองค์ เสด็จไปอภิเษกพระราชโอรส ให้กลับมาปกครองราชสมบัติ ด้วยตัวพระองค์เองเถิด พระเจ้าสนชัย ได้สดับฟังพระชาลีตรัสเช่นนั้น จึงตรัสตอบว่า หลานชาลีที่รัก เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงอันใดหรอก ที่ผ่านมาน่ะ ปู่ทำผิดมามากแล้ว ต่อแต่นี้ไป ปู่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อชดเชยให้กับราชบิดาของหลานเอง จากนั้น พระเจ้าสนชัย ก็ทรงหันพระพักตร์ไปที่ทวารประตูราชวัง เพื่อที่จะตรัสเรียกมหาเสนาคุตอมาตย์ หรือมหาเสนาบดีผู้ดูแลกองทัพ มาสั่งการขั้นต่อไป ขณะนั้น มหาเสนาคุตอมาตย์ ก็ได้มาทูลขอเข้าเฝ้าในเวลาเดียวกันพอดี ทั้งนี้เพราะมีเรื่องสำคัญยิ่งจะกราบทูล พระเจ้าสนชัย จึงทรงอนุญาตให้มหาเสนาคุตอมาตย์เข้าเฝ้าได้ เมื่อมหาเสนาคุตอมาตย์ถวายบังคมแล้ว ก็ได้กราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ตอนนี้ที่หน้าประตูเมืองทางทิศเหนือน่ะ มีขบวนเดินทางของราชทูตจากกรุงกาลิงครัฐ ได้จัดขบวนอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมพระเกียรติ เดินทางมาพร้อมกับช้างมงคลหัตถีปัจจยนาค เพื่อมาขอเข้าเฝ้าพระองค์พระเจ้าค่ะ โดยมีม้าเร็วมาแจ้งแก่ข้าพระบาทในเบื้องต้นว่า ที่ขบวนราชทูตเดินทางมาในครั้งนี้นะ เพื่อจะนำช้างมงคลหัตถีปัจจยนาค มาคืนแด่แคว้นสีพีพระเจ้าค่ะ พระเจ้าสนชัย ได้สดับฟังข่าวอันเป็นมงคลนั้นแล้ว ก็ทรงเบิกบานพระทัยยินดียิ่งนัก ที่จะได้ช้างมงคลคู่บ้านคู่เมืองกลับมาดังเดิม เราจะเห็นว่า ความดีทั้งปวงที่พระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ได้กระทำไว้ ไม่ได้สูญหายไปไหน จะมีแต่ปรากฏผลให้เห็นอย่างเด่นชัดยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนว่า เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างคลี่คลายด้วยดีแล้ว พระเจ้าสนชัย จะเตรียมการเสด็จไปอภิเษกพระเวสสันดร ให้กลับมาปกครองราชสมบัติอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป